สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนายสุธีหินเทานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับชั้นปีที่ 1 คณะรัฐศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูประวัติความเป็นมานะครับ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะมีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ จะมีสถานที่ท่องเที่ยว และสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลย let's go บ้านนาหว้าหมู่ที่ 1 และบ้านนาเจริญหมู่ที่ 11 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2450 มีประชากรในหมู่บ้านจำนวน 1,000 กว่าคน แต่ก่อนนะครับ ทั้งสองหมู่บ้านเคยเป็นหมู่บ้านเดียวกันก็คือบ้านนาหว้านะครับ เมื่อมีประชากรที่มากขึ้นนะครับ ประชากรต้องการขยายถิ่นฐาน มีครอบครัวที่มากขึ้นนะครับ ก็เลยต้องการแยกหมู่บ้านออกเป็น2หมู่บ้านครับผมเราก็มาถึงโรงเรียนประจำหมู่บ้านแล้วนะครับ โรงเรียนนาหว้านาเจริญนะครับ เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นมาพร้อมกับหมู่บ้านเลยนะครับ มีนักเรียนประมาณ 130 คนครับ และมีเนื้อที่ของโรงเรียนอยู่ประมาณ 20 ไร่ครับผมมาในส่วนของวัดกันบ้างนะครับ วัดสิริมงคลบ้านนาหว้านาเจริญนะครับ เป็นวัดที่มีความสงบนะครับ มีบรรยากาศที่เย็น เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ นั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือ รวมไปถึงการนั่งสมาธิด้วยนะครับมาถึงแหล่งท่องเที่ยวหาดสวรรค์นะครับ เหมาะสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาจุดกางเต็นท์ จุดพักแรมนะครับ สำหรับคนที่มากับครอบครัวและมากับเพื่อนๆนะครับ เหมาะแก่การชมพระอาทิตย์ในตอนเช้าๆนะครับ รับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ครับสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับมาสัมภาษณ์นะครับคนในหมู่บ้าน ว่ามีความเป็นมาเป็นจั่งใดนะครับ มีอาชีพอิหยังแน่นะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อตานะครับพ่อตาชื่อหยังครับ
ชื่อน้อย น้อยบุตรธิดา
อ๋อพ่อน้อยบุดีดานะครับอายุได้จักปีแล้วครับ
อายุได้81 ปี 4 เดือน
81 ปีนะครับ พ่อตาเป็นคนในหมู่บ้านนี่ตั้งแต่เกิดเลยบ่ครับ
การเป็น คนในหมู่บ้านนาหว้าตั้งแต่เกิดแรกมาเลย
ครับ พ่อตาคนในหมู่บ้านนี่ส่วนหลายครับเขามีอาชีพเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ
คนในหมู่บ้านเขามีอาชีพเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาปลาหาหยังในเคียนในเนี่ย
ครับผม อ๋อครับ
หาปลาเป็นอาชีพ
ครับ เลี้ยงครอบครัวแม่นบ่ครับ
เลี้ยงครอบครัว
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ
สร้างราก สร้างรายได้ให้ครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับคนในหมู่บ้านนะครับก็สิมีอาชีพเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับส่วนหลายก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาสร้างรายได้โดยการหาปูหาปลานะครับให้คนในครอบครัวได้ อยู่กินนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณตาน้อยบุดีดานะครับหลายๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับได้ หาความรู้กันนะครับ